สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง Gifted เรื่องราวของสาวน้อยอัจฉริยะ กับลุงที่เป็นช่างซ่อมเรือบ้านๆ แต่ใครจะรู้ว่าเขาซ่อนอดีตไม่ธรรมดา ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกและดีแค่ไหนไปดูกันเลยสามก๊กไร้พ่ายขุนศึกสามแผ่นดินเปิดศึกแล้ววันนี้ จัดทัพขุนศึกสุดแกร่งจากตำนานที่คุณชื่นชอบ เพื่อประลองชิงความเป็นหนึ่งในใต้หล้า ดาวน์โหลดเกมได้แล้ววันนี้ผ่านลิงก์ด้านล่าง แล้วกรอก Item Code OPENING สาม KOKMB พิเศษเฉพาะช่องเราเนี่ยรับฟรี Item Code มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทโหลดเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันเปิดภาคเรียนวันแรกของแมรี่เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่มีท่าทีงอแง ไม่อยากไปโรงเรียนแฟรงค์แอดเลอร์ลุงที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กพยายามปลอบและอธิบายให้หลานเข้าใจว่าบางครั้งคนเราก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจเหมือนกับเขาที่ยังต้องไปทำงานซ่อมเรือในทุกวันแมรี่หาข้ออ้างว่าเธอเป็นห่วงเฟรดแมวตาบอดข้างหนึ่งที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวของครอบครัวครับพระเอกรับปากจะดูแลให้และบอกให้หลานสาวไปสนุกกับการใช้ชีวิตในวัยเด็กให้เต็มที่หลังแมรี่ขึ้นรถโรงเรียนไปแล้วโรเบอร์ต้าเพื่อนบ้านคนดำที่คุ้นเคยกับสองลุงหลานรีบเข้ามาเตือนให้พาเด็กกลับบ้านเดี๋ยวนี้เพราะเธอเชื่อว่าแมรี่ไม่เหมาะกับการเรียนร่วมกับเด็กทั่วไปโรเบอร์ต้าช่วยดูแลเจ้าตัวเล็กบ่อยๆในตอนที่พระเอกต้องออกไปข้างนอกครับจึงรู้ดีว่าแมรี่พิเศษแตกต่างจากเด็กธรรมดาพระเอกเองเนี่ยก็ตระหนักถึงเรื่องนี้ดีเพราะเป็นผู้เลี้ยงดูมาตั้งแต่แบเบาะหลังจากที่ไดแอนแม่ของแมรี่และเป็นน้องสาวของเขาที่เสียชีวิตลงตอนที่เด็กสาวอายุเพียงหกเดือนก่อนหน้านี้พระเอกสอนหนังสือให้เองครับจึงได้ค้นพบว่าแมรี่สืบทอดพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ระดับอัจฉริยะมาจากไดแอนเหตุผลที่ชายหนุ่มตัดสินใจส่งแมรี่เข้าโรงเรียนประถมใกล้บ้านก็เพื่อให้ยายตัวเล็กได้มีเพื่อนได้ใช้ชีวิตแบบเด็กๆและได้ฝึกทักษะเข้าสังคมแต่เพื่อนผู้หวังดีเตือนพระเอกให้ระวังเพราะว่าความสามารถพิเศษของแมรี่อาจดึงดูดความสนใจจากคนอื่นและนำไปสู่เหตุการณ์ที่ใครๆเนี่ยก็คงอยากพรากหลานไปจากเขา ในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครูประจำชั้นสาวสวยชื่อว่าบอนนี่กำลังสอนบทเรียนง่ายๆเรื่องการบวกเลขให้นักเรียนประถมหนึ่งแต่สำหรับแมรี่ที่มีความเก่งระดับอัจฉริยะก็แสดงความเบื่อหน่ายออกมาชัดเจนครับจนอดไม่ได้ที่จะบ่นระบายความรู้สึกออกมาด้วยความไม่พอใจที่ต้องมาเรียนในสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้วครูสาวพยายามสอนมารยาทการพูดในห้องเรียนแต่แมรี่ก็ยืนยันว่าสามบวกสามเท่ากับหกเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้เนี่ยครูคนสวยจึง up level ความยากของโจทย์แต่แมรี่เนี่ยก็ตอบคำถามได้ถูกต้องและรวดเร็วจนครูทึ่งครูจึงทดสอบด้วยโจทย์ที่โหดขึ้นไปอีกพิสูจน์ให้แน่ใจว่าเด็กคนนี้เก่งจริงหรือแค่ฟลุกแมรี่ตอบครูหน่อยห้าสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่หนูน้อยถอนหายใจแผ่วเบาและเงียบไปครู่หนึ่งครับจนกระทั่งครูเนี่ยคิดว่าเธอตอบไม่ได้แต่แล้วแมรี่ก็พูดขึ้น เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถ้าถอดรากที่สองก็จะได้ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ครูสาวรีบหยิบเครื่องคิดเลขมาตรวจสอบเพราะถ้าให้คิดในใจแบบแมรี่เธอคงต้องใช้เวลาอีกนานครับและผลลัพธ์เนี่ยก็เป็นไปตามที่เด็กหญิงเฉลยทุกอย่างเมื่อครูใหญ่เดินเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยถึงห้องเรียนแมรี่รีบยกมือขึ้นทันทีและขอให้ครูใหญ่โทรหาลุงของเธอให้มารับตัวเธอออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยท่าทางขึงขังของแมรี่ทำให้ครูทั้งสองตกใจแต่ก็ไม่ได้ทำตามที่เด็กน้อยเรียกร้อง เมื่อพระเอกมารับหลานกลับบ้าน ครูบอนนี่และเพื่อนร่วมงานเลยเข้าใจว่าหนุ่มหล่อคนนี้คงเป็นพ่อเด็กเพื่อนครูบอนนี่จำหน้าเขาได้ จึงเล่าว่าเธอเจอพระเอกที่บาร์ในเมืองประจำโดยเฉพาะในคืนวันศุกร์เขาเป็นหนุ่มหล่อที่เงียบขรึมบอนนี่เข้าไปคุยกับผู้ปกครองเด็กหัวไวเล่าเหตุการณ์ในห้องเรียนให้เขาฟังเธอมั่นใจว่าแมรี่เป็นเด็กอัจฉริยะทำได้ยังไงทั้งที่อายุเจ็ดขวบแต่พระเอกพยายามเลี่ยงที่จะยอมรับเรื่องนี้ครับเพราะไม่อยากให้หลานโดดเด่นจนแตกต่างจากเพื่อนเขาอ้างว่าแมรี่เคยเรียนรู้เทคนิคคิดเลขเร็วที่เรียกว่าระบบแทร็กเทนเบิร์กซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้คำนวณในใจได้อย่างรวดเร็วตัวเขาเองเนี่ยก็เคยเรียนเทคนิคนี้ตอนอายุแปดขวบแต่ตัวเขาในตอนนี้ก็ห่างไกลกับความเป็นอัจฉริยะอยู่มากประมาณว่าแมรี่เองเนี่ยโตมาก็คงไม่ต่างกันพูดจบชายหนุ่มก็รีบขอตัวลาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ครูซักถามเพิ่มเติมพระเอกพาหลานสาวออกมาล่องเรือเพื่อผ่อนคลายเขาดุแมรี่ที่ตะโกนใส่ครูและสอนไม่ให้อวดเก่งกับผู้ใหญ่เด็กน้อยขอโทษแต่ก็บ่นว่าเธอไม่อยากไปโรงเรียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วพระเอกกอดหลานรักอย่างอ่อนโยนเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าแม่ของแมรี่อยากให้ลูกสาวเข้าเรียนที่โรงเรียนแบบนั้นไหมแต่สิ่งที่แน่ใจก็คือไดแอนอยากให้ลูกมีเพื่อนและเติบโตมาเป็นคนดีรู้จักเห็นใจคนอื่นเด็กหญิงถามกลับอย่างไร้เดียงสาและถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหนูล่ะพระเอกลูบหัวเด็กน้อยด้วยความเอ็นดูถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแต่คนอื่นยังไม่ชอบนั่นเป็นปัญหาของพวกเขาไม่ใช่เรา หลังจากวันนั้นครูบอนนี่พยายามทำความเข้าใจและผูกมิตรกับแมรี่มากขึ้นเธอสังเกตว่าเด็กเก่งคนนี้มักแยกตัวจากเพื่อนและไม่ค่อยเล่นสนุกกับใครมีอยู่วันหนึ่งครับครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยนำของมาหนึ่งอย่างแล้วอธิบายหน้าชั้นแมรี่เลือกพาสัตว์เลี้ยงมาโชว์ตัวโดยเล่าว่ามันมีตาเดียวมาตั้งแต่ตอนที่ลุงเจอมันข้างทางเฟสเป็นแมวที่ฉลาดมากแต่ไม่มีใครเข้าใจมันเลยครูบอนนี่จึงสงสัยว่าแมรี่อาจกำลังรู้สึกไม่ต่างจากแมวตัวนี้ครูสาวเริ่มใส่ใจเด็กน้อยเป็นพิเศษโดยเตรียมโจทย์เลขที่ยากกว่าระดับประถมมาให้ทำเพื่อไม่ให้เด็ก ไอ คิว สูงอย่างแมรี่รู้สึกเบื่อหน่ายแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เด็กน้อยเนี่ยรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของครูทำให้มิตรภาพระหว่างครูสาวกับนักเรียนเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างอบอุ่น บอนนี่สืบค้นประวัติครอบครัวผู้ปกครองเด็กเก่งจึงได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจตระกูลแอดเลอร์เนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงครับไดแอนแอดเลอร์แม่ของแมรี่และน้องสาวของพระเอกเก่งกาจตั้งแต่วัยเยาว์เคยเข้าแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ตั้งแต่อายุสิบขวบแต่น่าเศร้าที่ไดแอนเนี่ยได้จบชีวิตตัวเองลงเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นแมรี่อายุเพียงหกเดือนเท่านั้นส่วนพระเอกแจ็คแอดเลอร์เป็นพี่ชายของไดแอนไม่ใช่พ่อแท้ๆของเด็กคืนนั้นบอนนี่แวะไปที่บาร์ตามคำบอกเล่าของเพื่อนสาวว่าพระเอกมักไปดื่มที่นั่นในคืนวันศุกร์เธอได้พบเขาตามคาดครูสาวตำหนิอีกฝ่ายไม่ยอมบอกความจริงเธอรู้ข่าวการจากไปของแม่เด็กแล้วพระเอกยอมเปิดเผยเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจครับเขาเล่าว่าไดแอนเนี่ยพาแมรี่มาหาเขาก่อนที่จะจากไปเธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญต้องคุยแต่พระเอกกลับเลือกที่จะไปออกเดทเขายอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่ใส่ใจปัญหาของน้องสาวและจนถึงตอนนี้เขายังเดาไม่ถูกว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ไดแอนคิดสั้นนอกจากนี้พระเอกยังเล่าเรื่องราวของน้องสาวที่เคยคบหาและตั้งท้องแมรี่กับผู้ชายห่วยๆที่ไม่รับผิดชอบรวมถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับแม่ซึ่งเป็นคนเคร่งครัดเจ้าระเบียบและปฏิเสธลูกสาวตั้งแต่รู้เรื่องท้องจนในที่สุดพระเอกก็ยอมรับกับครูว่าแมรี่เป็นเด็กอัจฉริยะจริงๆ วันต่อมาครับในรถของโรงเรียนจัสตินเพื่อนร่วมชั้นแมรี่ถูกเด็กโตแกล้งขัดขาจนสะดุดล้มทำให้การบ้านวิชาศิลปะที่เขาตั้งใจทำเนี่ยหล่นกระจายทั่วพื้นแมรี่เห็นเหตุการณ์และทนไม่ไหวจึงลุกขึ้นต่อว่าเด็กเกเรแต่อีกฝ่ายกลับไม่สำนึกแถมยังลอยหน้าลอยตาถามกลับกวนๆแล้วจะทำไมล่ะแมรี่ตอบโต้ทันควันด้วยการใช้หนังสือเล่มใหญ่ฟาดหน้าเด็กเปรตโรงเรียนเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาครูใหญ่ได้ใช้โอกาสนี้เสนอทุนการศึกษาให้แมรี่เข้าโรงเรียนสำหรับเด็กอัจฉริยะชายหนุ่มปฏิเสธอย่างชัดเจนเขายอมรับว่าเคยหาข้อมูลมาก่อนแล้วที่นั่นเหมาะกับความสามารถของหลานสาวแต่เขาไม่ต้องการให้แมรี่เผชิญแรงกดดันเหมือนที่ไดแอนน้องสาวเขาเคยเจอพระเอกเชื่อว่าไดแอนอยากให้แมรี่มีชีวิตวัยเด็กอย่างมีความสุขเหมือนคนอื่นๆไม่ใช่จมอยู่กับกลุ่มอัจฉริยะทั้งหลายพระเอกยืนยันให้แมรี่เรียนที่เดิมและรับปากจะควบคุมสั่งสอนหลานให้ดีไม่ปล่อยให้ทำร้ายใครอีกชายหนุ่มเอ่ยชื่นชมวีรกรรมของหลานสาวที่กล้าสู้กับเด็กโตกว่าเพื่อปกป้องเพื่อนที่ถูกรังแกแม้จะก่อเรื่องแต่ก็ทำด้วยเจตนาดีผู้ใหญ่พยายามโน้มน้าวต่อครับว่าโรงเรียนนี้ไม่สามารถผลักดันแมรี่ให้ถึงระดับที่คู่ควรกับศักยภาพที่แท้จริงของเด็กพระเอกตอบกลับอย่างเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหมายงั้นครูก็ช่วยทำให้เธอโง่ลงเท่ากับเด็กธรรมดาทั่วไปก็พอ วันถัดมาเด็กหญิงลุกขึ้นยืนขอโทษทุกคนในชั้นเรียนและบอกว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ทำร้ายใครอีกอย่ากลัวเธออีกเลยนอกจากนี้ยังกล่าวชื่นชมโครงงานศิลปะของจัสตินชวนทุกคนปรบมือให้กำลังใจเด็กชายเพื่อนร่วมห้องไม่มีใครต่อต้านแมรี่ทุกคนทำตามคำขอของเธอทำให้จัสตินที่ถูกรังแกกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ฉากถัดมาเอเวอรีนแม่ของพระเอกซึ่งห่างเหินกันไปนานแสนนานเนี่ยก็มาเยี่ยมที่บ้านเธอรับทราบความสามารถระดับอัจฉริยะของหลานสาวจากครูใหญ่จึงนำ MacBook รุ่นใหม่มาให้เป็นของขวัญพิเศษพร้อมทั้งดาวน์โหลดตำราคณิตศาสตร์ไว้ในเครื่องเด็กน้อยตอบอย่างไม่ใส่ใจครับหนูอ่านตำราเล่มนั้นจบแล้วตอนนี้กำลังศึกษาทฤษฎีอื่นที่ซับซ้อนกว่ายายยิ่งปลื้มหลานสาวหนักกว่าเดิมและพยายามชวนคุยเรื่องวิชาการพระเอกสังหรณ์ใจถึงเจตนาแท้จริงของแม่จึงชวนท่านออกมาคุยส่วนตัวแม่กล่าวตำหนิลูกชายที่พาแมรี่มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ด้อยมาตรฐานและเรียกร้องให้เขาเนี่ยยกสิทธิในการดูแลแมรี่ให้เธอชายหนุ่มโต้กลับทันทีไดแอนคงต้องการให้เขาดูแลแมรี่มากกว่าแม่แน่นอนเพราะเขารู้ว่าเอเวอรีนจะบังคับให้หลานสาวหมกมุ่นกับการเรียนและคณิตศาสตร์เท่านั้นหญิงสูงวัยแย้งขึ้นการกระทำของพระเอกเป็นการปิดกั้นพรสวรรค์ของเด็กและในบางครั้งคนเราต้องยอมสละความสุขเล็กน้อยเพื่อให้ได้มายังสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเธอยกตัวอย่างถึงความล้มเหลวของไดแอนที่มีความเป็นอัจฉริยะระดับโลกแต่เพราะว่าเป็นคนอ่อนแอขาดความรอบคอบและให้ความสำคัญกับเรื่องไร้สาระมากเกินไปจึงไม่สามารถแก้สมการนาเวียสโตกได้สำเร็จพระเอกยังคงนิ่งเพื่อยืนยันจุดยืนของเขาทำให้เอเวอรีนตัดสินใจพึ่งพาวิธีทางกฎหมายเพื่อให้ศาลเนี่ยเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของแมรี่ ฉากตัดมาที่ศาลสองแม่ลูกต้องเผชิญหน้ากันอีกครั้งเพื่อต่อสู้เรื่องสิทธิในการดูแลแมรี่ไฮสมิธทนายความฝั่งเอเวอรีนกล่าวหาพระเอกที่ถือวิสาสะเป็นผู้ปกครองจงใจพาแมรี่ข้ามรัฐเพื่อขัดขวางไม่ให้คุณยายได้ดูแลหลานนอกจากนี้ยังติเรื่องสภาพแวดล้อมในบ้านที่ดูไม่เหมาะสมสำหรับเด็กผู้หญิงสะท้อนถึงความไม่พร้อมของชายหนุ่มด้วยคัลเลนทนายฝั่งพระเอกปกป้องว่าในฐานะลุงแล้วเขาทำตามความประสงค์ของแม่เด็กรวมถึงแก้ต่างสภาพความเป็นอยู่ของลูกความ ศาลจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่พักของพระเอกและอนุญาตให้เอเวอรีนสามารถใช้เวลาร่วมกับแมรี่ได้ตามต้องการหลังจากการขึ้นศาลพระเอกรู้สึกเครียดเกรงว่าจะเสียหลานให้แม่เขาจึงไปดื่มที่บาร์ตามลำพังโดยฝากเด็กให้ไปอยู่บ้านโรเบอร์ตาบอนนี่ครูของแมรี่ได้มาพบที่นั่นและสังเกตเห็นความกังวลเธอจึงชวนเล่นเกมผลัดกันถามตอบใครไม่อยากตอบต้องดื่มชายหนุ่มเปิดเผยเรื่องที่กลัวที่สุดในชีวิตนั่นคือการทำลายชีวิตของแมรี่หญิงสาวจึงได้รับรู้ว่าพระเอกผูกพันกับหลานลึกซึ้งกว่าที่เธอคิดค่ำคืนนั้นบอนนี่และพระเอกได้รู้เรื่องราวส่วนตัวของกันและกันมากขึ้นพวกเขาดื่มหนักจนเมามายและชวนกันมาต่อที่ห้องของพระเอก เช้าวันรุ่งขึ้นแมรี่กลับมาที่บ้านและเห็นครูคนสวยนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาจากห้องของลุงเด็กน้อยทักทายครูด้วยรอยยิ้มแฝงความในประมาณว่ารู้นะว่าครูมาทำอะไรที่ห้องของลุงทำให้บอนนี่รู้สึกอายมากและรีบกลับบ้านไปทันทีพระเอกดุหลานที่กลับบ้านก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้แมรี่รีบขอโทษพยายามอธิบายว่าแค่มาเอาของแต่พระเอกที่กำลังอารมณ์เสียก็ระเบิดความรู้สึกออกมาว่าหลานสาวทำให้เขาไม่มีชีวิตส่วนตัวหนูน้อยตกใจและเสียใจมากจนวิ่งหนีเข้าห้องทันทีเมื่อหลานอารมณ์เย็นลงพระเอกก็หาโอกาสขอโทษโดยอธิบายว่าบางครั้งคนเราก็เผลอพูดทำร้ายจิตใจกันตอนที่โมโหเขายกตัวอย่างตอนที่แมรี่เคยโกรธจนไล่เขาให้ไปตายเพราะไม่ยอมซื้อเปียโนให้พระเอกถามหลานว่าอยากให้ลุงไปตายจริงๆหรือเปล่าเมื่อแมรี่ปฏิเสธเขาจึงอธิบายว่าสิ่งที่ลุงพูดไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นเช่นกันเด็กฉลาดอย่างแมรี่เข้าใจทันทีครับและถือโอกาสนี้ขอให้ซื้อเปียโนอีกครั้งแต่แล้วก็ต้องผิดหวังเพราะว่าลุงรู้ทันและยังคงปฏิเสธเหมือนเดิมครับแมรี่เนี่ยอยากได้เปียโนมากๆเอเวอรีนได้สิทธิ์รับตัวหลานไปดูแลสองวันครับเธอพาแมรี่มาพักที่บ้านหลังใหญ่ในบอสตันและนำอัลบั้มรูปของไดแอนมาให้ดูพร้อมเล่าเรื่องราวในอดีตว่าตัวเองเป็นคนอังกฤษเคยเรียนมหาลัยระดับท็อปของโลกและทำงานวิจัยด้านคณิตศาสตร์จนได้พบคุณตาและแต่งงานกันเอเวอรีนพาหลานยอดอัจฉริยะไปเยี่ยมชมสถาบันคณิตศาสตร์ชื่อดังพร้อมทั้งชี้ให้ดูว่าแม่ของแมรี่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อไขปริศนาโจทย์ปัญหานาเวียสโตกซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดปัญหารางวัลพันปีผู้ที่แก้ได้เนี่ยจะได้รับรางวัลเงินหนึ่งล้านดอลลาร์รวมถึงการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์และอาจได้รางวัลโนเบลด้วยเด็กหญิงเริ่มสนใจอยากเป็นตัวแทนแม่ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแมรี่บอกว่าสักวันหนูอาจมีรูปติดบนกำแพงนั้นยายเลยฉวยโอกาสกล่อมเด็กแสดงความเชื่อมั่นว่าหลานทำได้แน่และต้องใช้สมาธิและความพยายามอย่างหนักซึ่งมีเพียงยายเท่านั้นที่จะช่วยได้หลังจากนั้นเอเวอรีนพาแมรี่ไปพบด็อกเตอร์แชงแลนเพื่อนร่วมงานของเธอที่สถาบันครับเพื่อทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์แมรี่กลับนิ่งเงียบไปนานไม่ยอมตอบโจทย์ที่ได้รับทำให้เอเวอรีนรู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยเธอรีบพาหลานสาวกลับบ้านพลางบ่นว่าด็อกเตอร์เนี่ยจงใจแกล้งให้โจทย์ที่ยากเกินวัยเจ็ดขวบแต่แมรี่บอกอย่างราบเรียบว่าที่หนูไม่พูดไม่ตอบเพราะว่าโจทย์บนกระดานไม่สมบูรณ์ด็อกเตอร์คงลืมเขียนเครื่องหมายลบและในเมื่อโจทย์นั้นผิดตั้งแต่แรกเธอจึงไม่สามารถแก้ได้เอเวอลินรีบพาหลานกลับไปแก้โจทย์ใหม่เพิ่มเครื่องหมายเด็กน้อยเขียนร่ายยาวบนกระดานจนได้คำตอบที่ถูกต้องทำให้แชงแลนยอมรับความสามารถของแมรี่พร้อมเฉลยว่าตนเองเนี่ยตั้งใจเขียนโจทย์ให้เป็นเช่นนั้นแต่ก็สงสัยว่าทำไมแมรี่ถึงไม่ยอมพูดตั้งแต่แรกเด็กหญิงจึงบอกคำสอนของลุงแฟรงค์หรือพระเอกว่าหนูไม่ควรแก้ความผิดของคนที่แก่กว่าเพราะไม่มีใครชอบเด็กอวดฉลาดอีกฝ่ายก็ยิ้มอย่างเอ็นดู หลังครบกำหนดที่ได้อยู่ร่วมกันเอลรีนมาส่งหลานกลับถึงบ้านด้วยตัวเองแต่ครั้งนี้ปฏิเสธที่จะเข้าไปข้างในครับโดยให้เหตุผลว่าเธอแพ้ขนแมว เมื่ออยู่กันตามลำพังกับลุงแมรี่สารภาพกับพระเอกว่าเธอชอบคุณยายเพราะว่าหน้าเหมือนแม่และมีเปียโนให้เล่นแต่ถึงอย่างนั้นครับเธอก็ไม่อยากไปอยู่ด้วยเพราะว่ายายเนี่ยเป็นคนบ้าอำนาจจอมบงการชอบควบคุมคนอื่นพระเอกจึงให้สัญญากับหลานรักว่าแมรี่จะไม่ต้องไปจากเขาแน่นอนพวกเราจะอยู่ด้วยกัน แมรี่ต้องเข้าพบจิตแพทย์ตามคำสั่งศาลเธอเล่าถึงความขัดแย้งระหว่างคุณยายกับลุงที่ยังหาข้อสรุปเรื่องสิทธิในการดูแลเธอไม่ได้จากการพูดคุยครับจิตแพทย์ตั้งข้อสงสัยว่าแมรี่ไม่มีเพื่อนวัยเดียวกันและบางครั้งลุงก็พาดูรายการทีวีที่ไม่เหมาะกับวัยอย่างเช่นรายการมวยปล้ำแต่ถึงอย่างนั้นแมรี่ยืนยันว่าต้องการอยู่กับพระเอกเพียงคนเดียวเพราะเขาเป็นคนดีและเชื่อว่าลุงเนี่ยรักเธอจริงๆมาตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าเธอฉลาดเหมือนด่ายายอ้อมๆว่ามาสนใจเธอก็ตอนที่รู้ว่าเธอฉลาดแล้วในการพิจารณาคดีครั้งต่อมาครับพาวลาดชายที่อ้างว่าเป็นพ่อแท้ๆของแมรี่ได้ขึ้นให้การด้วยเขาทำข้อตกลงกับเอเวอรีนว่าจะมอบเด็กให้ยายดูแลทันทีที่ศาลยกสิทธิการดูแลลูกให้เขาทนายคัลเลนจึงซักค้านพอลาดอย่างหนักหน่วงถึงความบกพร่องในการเป็นพ่อทั้งเรื่องที่ไม่สนใจความเป็นอยู่ของลูกสาวไม่เคยมาเยี่ยมเลยแม้แต่ชื่อกลางของเด็กก็ไม่รู้ทั้งที่ค้นหาได้ง่ายในอินเทอร์เน็ตผู้พิพากษาจึงตัดสินใจไม่ให้พอลาดได้รับสิทธิ์การเป็นผู้ปกครองครับเมื่อกลับถึงบ้านพระเอกบอกแมรี่ว่าเขาเนี่ยได้พบพ่อของเธอที่ศาลแมรี่เสียใจมากที่พ่อไม่มาพบหน้าทั้งที่ตอนนี้ก็อยู่เมืองเดียวกันแล้วผู้เป็นลุงจึงปลอบใจเด็กสาวด้วยวิธีของเขานั่นคือพาเธอมาที่โรงพยาบาลเฝ้าดูครอบครัวที่รอดูการคลอดเมื่อเห็นบรรยากาศที่ทุกคนยิ้มแย้มดีใจกับการให้กำเนิดชีวิตใหม่พระเอกก็บอกกับแมรี่ทันทีว่าตอนที่หนูเกิดครอบครัวเราก็ดีใจไม่ต่างกันและคนที่ออกมาบอกข่าวดีกับทุกคนในวันนั้นก็คือลุงเองเท่ากับว่าพระเอกอยู่เคียงข้างแมรี่มาตั้งแต่วันแรกที่เด็กลืมตาดูโลกเลยเด็กสาวได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉากตัดมาที่ศาลอีกครั้งครับทนายความของทั้งสองต่างขุดคุยข้อเสียของอีกฝ่ายมาทำลายความน่าเชื่อถือโดยทนายคัลเลนฝั่งพระเอกเปิดประเด็นเรื่องการเลี้ยงดูที่กดดันของเอเวอรีนรวมถึงเหตุการณ์ที่ไอร์แลนด์เนี่ยพยายามคิดสั้นเพราะถูกแม่กีดกันความรักของเธอกับแฟนหนุ่มฐานะยากจนเอเวอรีนแก้ต่างทันทีว่าตอนนั้นเธออายุเพียงสิบเจ็ดปีและยังไม่ประสีประสาเอเวอรีนจึงทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกจากผู้ชายที่ไม่มีอนาคตเมื่อถูกกดดันหนักเข้าหญิงสูงวัยเริ่มควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้ครับโต้ตอบอย่างรุนแรงว่าไดแอนเป็นคนพิเศษที่มีสติปัญญาเหนือกว่าคนอื่นๆนับล้านคนจึงไม่สมควรที่จะปล่อยให้ไปคบหากับคนที่ไม่คู่ควรกับเธอและอ้างว่าในท้ายที่สุดแล้วหนึ่งปีหลังจากเลิกกับแฟนคนนั้นลูกสาวยังกลับมาขอบคุณแม่ที่ช่วยชี้ทางที่ถูกต้องให้ต่อมาครับทนายของเอเวอรีนเริ่มซักไซ้พระเอกด้วยการพาดพิงถึงการงานและฐานะความเป็นอยู่เขาย้อนประวัติทำให้เราได้รู้ว่าช่างซ่อมเรือธรรมดาคนนี้อดีตเนี่ยเคยเป็นถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยบอสตันครูสาวบอนนี่ที่มานั่งฟังด้วยก็แอบตกใจ ซึ่งพระเอกเลือกทิ้งงานมั่นคงมาทำงานอิสระในฟลอริดาเพื่อพาตัวหลานสาวให้ห่างจากยายทนายฝั่งเอเวอรีนยกประเด็นเรื่องที่แมรี่ไม่มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวและห้องนอนของตัวเองมาเป็นข้อกล่าวว่าลุงไม่มีความพร้อมทางการเงินที่จะดูแลเด็กนอกจากนี้ยังกล่าวหาอย่างรุนแรงอีกว่าพระเอกกำลังทำลายอนาคตของแมรี่ด้วยการปฏิเสธส่งเธอเข้าโรงเรียนสำหรับเด็กอัจฉริยะทั้งที่ทางโรงเรียนเสนอจะหาทุนการศึกษาให้เขาอ้างว่าพระเอกทำเช่นนี้เพราะอิจฉาไดแอนที่เก่งกว่าในทุกด้านและต้องการแก้แค้นแม่ที่สนใจน้องสาวมากกว่าช่างเรือหนุ่มตอบกลับอย่างใจเย็นยืนยันว่าน้องสาวของเขาต้องการให้แมรี่หรือลูกของเธอเนี่ยมีชีวิตปกติได้เล่นได้มีเพื่อนและมีความสุขเหมือนคนทั่วไปแต่ทนายยังคงโจมตีต่อด้วยการเปิดเผยเรื่องที่แมรี่เคยทำร้ายเพื่อนจนจมูกหักรวมถึงประวัติที่พระเอกเคยถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายแม้จะเป็นการป้องกันตัวแต่พฤติกรรมรุนแรงของลุงอาจส่งผลต่อหลานสาวได้ทนายทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่บาดลึกว่าคุณแน่ใจเหรอว่าถ้าแมรี่อยู่กับคุณเธอจะมีชีวิตที่ดีซึ่งพระเอกก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าใช่ผมคิดเช่นนั้น หลังจากนั้นไม่นานคัลเลนทนายความพระเอกเดินทางมาหาเขาที่บ้านเนื่องจากเขาได้รับข้อเสนอใหม่จากฝั่งตรงข้ามนั่นคือยกสิทธิ์การดูแลแมรี่ให้กับพ่อแม่บุญธรรมที่มีความพร้อมทุกด้านทั้งเอเวอรีนและพระเอกจะมีสิทธิ์เยี่ยมหลานได้คนละหนึ่งครั้งต่อเดือนคัลเลนแนะนำนี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะครอบครัวพ่อแม่บุญธรรมอยู่ไม่ไกลจากบ้านพระเอกเท่าไหร่พวกเขาฐานะดีมีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์คัดเลือกแมรี่จะได้เรียนโรงเรียนที่เหมาะกับ ไอ คิว ของเธอและเมื่ออายุครบสิบสองปีศาลจะให้โอกาสเด็กตัดสินใจเลือกเองว่าจะอยู่กับใครพระเอกไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการนี้เท่าไหร่แต่ทนายแนะให้ลองไปเยี่ยมบ้านครอบครัวบุญธรรมก่อนและเตือนเรื่องสำคัญว่าผู้พิพากษารายนี้เป็นพวกหัวโบราณหากปล่อยให้ศาลตัดสินท่านน่าจะยกสิทธิ์ให้เอเวอรีนแน่นอนเพราะฝั่งนั้นมีความพร้อมมากกว่าในทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องการเงินสุดท้ายพระเอกด้วยใบหน้าสุดเศร้าจึงลองไปเยี่ยมคู่สามีภรรยาที่เสนอตัวเป็นพ่อแม่บุญธรรมของแมรี่ทั้งคู่ดูสุภาพจริงใจและมีความพร้อมเขาสังเกตเห็นเปียโนในบ้านด้วยคิดว่าแมรี่น่าจะชอบชายหนุ่มถามคำถามสำคัญพวกคุณให้เลี้ยงแมวได้ใช่ไหมเมื่ออีกฝ่ายบอกว่าไม่มีปัญหาพระเอกจึงยอมตกลงรับข้อเสนอประนีประนอมครับด้วยหวังว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับหลานรักแต่แมรี่กลับโกรธและเสียใจมากเธอต่อว่าลุงที่ผิดคำพูดเพราะเคยรับปากไว้จะไม่ปล่อยให้เธอเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นพระเอกพยายามปลอบให้ใจเย็นอธิบายว่าหลานจะได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิมดีกว่าอยู่กับเขาหรือคุณยายและจะส่งเจ้าเฟรดแมวตาเดียวเนี่ยให้ไปอยู่เป็นเพื่อน เมื่อต้องจากกันจริงแมรี่กรีดร้องโวยวายขอให้ลุงอย่าทิ้งเธอไปพระเอกจำต้องทำใจแข็งครับและปล่อยให้หลานสาวไปตามข้อตกลงชายหนุ่มเสียใจมากแต่ก็ไม่มีทางเลือกเมื่อเจ้าตัวเล็กไม่อยู่บ้านแล้วพระเอกเริ่มใช้ชีวิตเป็นของตัวเองและคบหาดูใจกับครูบอนนี่อย่างจริงจังแต่เขากลับพบว่าชีวิตอิสระที่เคยใฝ่ฝัน มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย เขาเปิดใจกับบอนนี่ที่ผ่านมาเขาเลี้ยงดูหลานด้วยตัวเองมาเกือบเจ็ดปี ไม่ใช่แค่เพื่อแมรี่ แต่เป็นเพราะเขาเองรู้สึกผิดที่เคยละเลยความรู้สึกของน้องสาว หากวันนั้นเขาให้เวลากับไดแอน เธออาจไม่คิดสั้นแบบนี้ เมื่อถึงกำหนดวันเยี่ยมรอบเดือน พระเอกนำของขวัญติดมือไปด้วย แต่แล้วพ่อบุญธรรมกลับบอกว่าเด็กเนี่ยไม่อยากพบหน้าคุณอีกต่อไป พระเอกได้ฟังก็ตกใจเล็กน้อยครับพูดจริงจัง ผมขอคุยกับเธอห้านาที อีกฝ่ายก็ทำท่าอยากให้ แต่อ้างว่ารับปากแมรี่ไปแล้ว ว่าจะทำตามคำขอของเธอ ถ้าปล่อยให้พระเอกเข้าบ้านเนี่ยเด็กจะรู้สึกว่าเขาเชื่อถือไม่ได้ พระเอกดูไม่เชื่ออีกฝ่ายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่บุกเข้าไปแค่ฝากของขวัญไปให้ จากนั้นก็กลับมาบ้านด้วยความสิ้นหวัง โรเบอร์ต้าก็นั่งปลอบใจ กระทั่งวันหนึ่งบอนนี่บังเอิญเจอประกาศหาบ้านให้แมวตาเดียว เธอจำได้ว่าเป็นแมวของแมรี่ จึงได้ส่งรูปให้พระเอกดู ชายหนุ่มเห็นก็โมโหมาก เมื่อรู้ว่าแมวของแมรี่ถูกนำมาทิ้ง ทั้งที่เขาฝากให้ดูแลอย่างดี พระเอกรีบขึ้นรถไปหาเฟร็ดเพื่อรับกลับมาเลี้ยงเอง และได้ทราบจากเจ้าหน้าที่ คนที่นำแมวมาปล่อยเนี่ยอ้างว่าคนในบ้านเป็นภูมิแพ้จึงเลี้ยงไม่ได้ พระเอกเดือดดาลกว่าเดิมครับ เพราะทางนั้นเคยยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงแมว เขารู้ทันทีว่าเป็นฝีมือเอเวอรีน เมื่อรู้ว่าครอบครัวที่รับแมรี่ไปเลี้ยงเชื่อถือไม่ได้ พระเอกตัดสินใจไปทวงหลานคืน พร้อมนำของสำคัญไปใช้เป็นข้อต่อรอง ชายหนุ่มบุกเข้าบ้านนั้นพร้อมโรโบต้า และก็เป็นไปตามคาดจริงๆครับ เอเวอรีนอยู่กับหลานที่นั่น รวมถึงทีมนักวิชาการของเธอ พวกเขาทั้งหมดวางแผนผลักดันแมรี่ให้เป็นนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะ และพ่อแม่บุญธรรมทั้งสองก็เป็นพวกเดียวกับเอเวอรีน พระเอกเรียกแมรี่ให้กลับบ้านด้วยกัน แม้ตอนแรกเด็กจะวิ่งหนีด้วยความโกรธ แต่พระเอกก็ขอโทษสำหรับการตัดสินใจที่ผิดพลาด ลุงผิดไปแล้ว ลุงทำพลาดไป ยกโทษให้ลุงด้วยนะ ลุงสัญญาว่าจะไม่ทิ้งหนูไปไหนอีก ทั้งสองร้องไห้กอดกันอย่างสุดซึ้ง พระเอกนำหลักฐานชิ้นสำคัญที่ไดแอนฝากไว้มาต่อรองกับแม่ครับ นั่นคือสมุดบันทึกวิธีแก้โจทย์ปัญหานาเวียสโตกที่สำเร็จแล้ว มันเป็นสิ่งที่เอเวอรีนเนี่ยคาดหวังมากจากไดแอน และเธอไม่เคยล่วงรู้มาก่อนเลยว่าลูกสาวทำได้อย่างที่แม่ต้องการ ทีแรกเอเวอรีนไม่เชื่อคำพูดพระเอก เข้าใจว่าเขาทำเอกสารปลอมขึ้นมา แต่อีกฝ่ายก็ยืนยันหนักแน่น ถ่ายทอดคำพูดของไดแอนว่าจะไม่ยอมเปิดเผยวิธีแก้ปัญหาแก่สาธารณะ และจะไม่ตีพิมพ์จนกว่าแม่จะลาโลก เมื่อได้ยินคำสั่งเสียนั้น เอเวอรีนแทบหมดแรงยืน ไม่เคยคิดว่าลูกสาวจะรังเกียจตัวเองขนาดนี้ พระเอกจึงยื่นข้อเสนอ เขาจะยอมตีพิมพ์ผลงานยิ่งใหญ่ชิ้นนี้ให้เป็นเกียรติแก่ไดแอน โดยมีเงื่อนไข นั่นคือเอเวอรีนจะต้องยกสิทธิ์การดูแลแมรี่ให้แก่เขาคนเดียว เพราะว่าหลังจากที่ผลงานถูกตีพิมพ์แล้ว เอเวอรีนคงไม่มีเวลามาสนใจหลานสาวอีก อีกฝ่ายลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็เลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆครับ นั่นคือครอบครองผลงานอันยิ่งใหญ่ทางคณิตศาสตร์ชิ้นนี้ ส่งผลให้แมรี่ได้กลับมาอยู่กับพระเอกตามเดิม และได้รับการพิจารณาพิเศษให้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งในเวลาว่างพระเอกยังพาหลานสาวไปส่งที่สวนสาธารณะเพื่อให้เธอได้เล่นและใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆ เหมือนกับเด็กทั่วไปควรจะมี และหนังก็จบลงอย่างสวยงาม นี่คือ Gifted อัจฉริยะสุดดวงใจ ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุก ความมัน และความซึ้ง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี